สวัสดีครับ ก็มาถึง อี พี ที่ สาม นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ Lean Canvas นะครับ ก็ผมเองเนี่ยต้องสอนทีมงานที่เป็น Digital Marketing นะครับ ดังนั้นเนี่ยพวกข้อมูลหรือความรู้ต่างๆเนี่ยก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวเอามาแชร์กันนะครับ เอามาแลกเปลี่ยนกัน ถ้าเกิดมีคอมเมนต์หรืออยากให้ลองมาคุยกันเรื่องอื่นนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ก็อยู่ด้านล่างนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ วันนี้เราจะมาใช้ Lean Canvas ในการหาตัวที่เป็น หนึ่ง ก็คือ Product Market Fit นะครับ อันนี้ก็คือจะใช้ Lean Canvas ในการหาเรื่องนี้ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถใช้ Lean Canvas ในการทำเรื่อง Communication Strategy ก็คือกลยุทธ์ในการสื่อสารได้ เพราะว่าของเขาใน Lean Canvas จะมีทั้ง Context Content นะครับ แล้วก็เรื่องของ Unfair Advantage นะครับ ก็คือเหนือกว่าคู่แข่งได้ยังไงบ้างนะครับ เราใช้ในการสื่อสารได้ครับ โอเค เรามารู้เรื่องของ Product Market Fit ก่อนนะครับ จะสังเกตเห็นก็คือรูปนี้ผมค่อนข้างชอบมากนะครับ ก็ไปเจอมาในอินเทอร์เน็ตแล้วก็มาแปะก็คือโดยปกติเราจะมีอารมณ์แบบนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเป็นตัวที่เป็น Product Manager เนาะ จะเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับ หรือทำในเรื่องของการตลาดนะ เราก็จะมี Product อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ถืออยู่ในมือเนาะ แล้วเราก็พยายามจะยัดลงไปใน Market นะครับ ยัดลงไปในตลาดนะครับ ก็คือเราคิดว่า Product ของเราอ่ะเอ่อมันน่าจะดีพอแล้วนะ มี Product ตัวหนึ่งเราก็พยายามจะใส่ลงไปในผู้คนนะครับ กลุ่มตลาด กลุ่ม Market นะครับ นี้เนี่ย เวลาเราทำอะครับเอ่อเราเราทำแบบนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือหลายๆครั้งเนี่ยเราก็จะไม่สามารถขาย Product ได้ เพราะเราพยายามขายกับกลุ่มคนที่ไม่ได้ต้องการ Product ชิ้นนี้นะครับ หรือไม่ต้องการ Service ชิ้นนี้นะครับ ดังนั้นมันก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นเรื่องของการทำ Product Market Fit ก็คือการหา Product ที่ดีนะครับ ไป ไปขายในกลุ่มตลาดที่ใช่และตลาดตลาดที่ใหญ่มากพอนะครับ ดังนั้นก็คือ Product กับ Market Fit มันฟิตกันพอดีนะครับ หรือพอดีนะครับนั้นถ้าเกิดมี Product ที่ดีแต่ว่าตลาดเนี่ยมันแคบเกินไปนะครับ เราก็จะขายของได้ไม่ดี เพราะว่าตลาดมันเล็กนะครับ แต่ถ้าเกิด Product เราไม่ดี ต่อให้อยู่ในตลาดที่ใหญ่นะครับ ลูกค้าเยอะนะครับ ความต้องการสูงนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้นะครับ อันนี้เป็นไอเดียของการเข้าใจในเรื่องของ Product Market Fit นะครับ ดังนั้นหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราทำเรื่องของธุรกิจเนาะ เวลาเราขายของนะครับ หรือขายบริการหรือขาย service อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยสิ่งที่จะต้องคำนึงก็คือ Product ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันใช่หรือเปล่านะครับ มันดีพอหรือยังนะครับ ก็ต้อง test Product ก่อน ก็คือทำให้ Product มัน fit ก่อน Product fit ก็คือหมายความว่า Product เนี่ยมันดีพอนะครับ ก็อาจจะต้องมีการปรับอะไรไปนะครับ แล้วก็มาดูที่ Market Fit นะครับ ก็คือ Market เนี่ยมันใหญ่พอหรือยังนะครับ กลุ่มเป้าหมายใช่หรือเปล่านะครับมีจำนวนเท่าไหร่แล้วก็เอาสองเรื่องนี้นะมาชนกันก็คือ Product Fit กับ Market Fit มันก็เลยกลายเป็น Product Market Fit อันนี้คือที่มาที่ไปแบบที่เราเข้าใจง่ายๆนิดนึงนะครับ โอเคอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือทำความเข้าใจในเรื่องของ Context กับ Content นะครับเอ่อหลายๆครั้งเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าเราสร้าง Content นะครับหรือ Create Content ขึ้นมาเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยได้เสพ Content เพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่เสพ Content เนาะก็คือเรื่องเล่าต่างๆอันนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์ชอบมากนะครับนั้นเนี่ย มีตัวที่เป็นตัวเปรียบเทียบนะครับก็คือรูปช้างอันนี้นะครับก็คือ Context กับ Content คืออะไรก็ใช้รูปนี้ในการนำเสนอนะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยช้างเนี่ยจะแบ่งเป็นช่องๆใช่ไหมครับก็คือส่วนของ หูส่วนของงาส่วนของขาส่วนของหางอะไรก็ว่ากันไปส่วนนี้ที่เป็นส่วนย่อยๆเนี่ยนะครับเราจะความหมายว่ามันคือ content นะครับเป็นเรื่องราวที่ประกอบกันนะครับเป็นเรื่องย่อยๆที่สามารถแยกกันได้ครับแล้วก็เวลาเราเอาทุกรวเอาทุกส่วนนะมารวมกันมันก็จะกลายเป็นคำว่าช้างนะครับหนึ่งตัวก็คือ context นะครับก็คือ ส่วนที่เป็นส่วนย่อยแล้วก็ส่วนที่เป็นทั้งหมดที่รวมกันกลายเป็นบริบทภาพใหญ่นะครับประมาณนี้อันนี้คือ meaning ของ context แล้วก็ content แบบที่เราสามารถที่จะเข้าใจแบบได้ง่ายๆนะครับนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะได้ context ที่ดีนะครับ context ก็คือหมายถึงบริบทที่ดีนะครับเช่นช้างตัวนี้เราอยากจะ พูดว่าช้างตัวนี้มันเหนือกว่าช้างตัวอื่นยังไงอันนี้คือเราต้องหาจุดได้เปรียบนะครับหรือจุดที่เขาจะแตกต่างนะครับเรียกว่าจุดขายหรือจุดเด่นหรือจุดแข็งก็ว่ากันไปอันนี้คือ unfair advantage นะครับอันนี้คือความหมายของ content context แล้วก็ unfair advantage นะครับยกตัวอย่างถ้าเราจะหา unfair advantage นะครับเราก็จะต้องบอกว่าช้างตัวนี้นะครับมีความพิเศษอย่างไรเช่นเป็นช้างเผือกเนี่ยนะครับอ่ะแสดงว่าสีแตกต่างแล้วพันธุ์แตกต่างแล้วโอเคนะแต่ถ้าเกิดเหนือกว่านะครับเหนือกว่าคือนอกจากความพิเศษของการเป็นช้างเผือกก็อาจจะเหนือกว่าตรงที่ว่าตัวนี้เป็นช้างยุทธยุทธหัตถีอ่ะก็จะเหนือขึ้นมาอีก step หนึ่งถ้าเกิดเป็นช้างที่แบบยุทธหัตถีไม่พอชนะด้วยนะครับกู้บ้านกู้เมืองด้วยนะครับ meaning ก็คือหมายความว่าช้างตัวนี้เป็นช้างเผือกที่ชนะยุทธหัตถีมานะช่วยกู้บ้านกู้เมืองมานะอันนี้คือคำว่า unfair advantage ก็คือช้างแตกต่างจากช้างตัวอื่นอย่างไรนะครับเหนือกว่าช้างตัวอื่นอย่างไรนะครับวิธีแบบที่แบบนี้มันก็จะเหมือนกับเรื่องของการทำแบรนด์นะครับของการทำสินค้าในการ communication นะครับหรือสินค้าแต่ละตัวเนี่ยสินค้าของเราแตกต่างจากสินค้าตัวอื่นในท้องตลาดอย่างไรทำไมถึงต้องเลือกเรานะครับอันนี้คือเรื่องของการทำ context content แล้วก็ unfair advantage แบบที่เราเข้าใจง่ายนะครับดังนั้นเนี่ยเราอย่าพยายามทำ content ที่ไม่เข้าใจบริบทหรือ context หรือ unfair advantage ของเราเองนะครับนั้นเครื่องมือที่เราจะมาใช้ทำเนาะก็คือเป็นเครื่องมือที่เราเรียกว่า Lean Canvas นะครับก็คือตามภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ Lean Canvas เนี่ยจะเป็นช่องที่ทั้งหมดนะครับเก้าช่องนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราสามารถที่จะใช้ตัวที่เป็นช่องนี้นะครับ ในการที่เราจะ brainstorm นะครับกับทีมงานนะครับกับหุ้นส่วนนะครับ ในการทำเรื่องของ วางแผนในการทำงานได้นะครับ แล้วจะแบ่งตาราง เก้า ช่องเป็น สอง ฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งที่เป็น Product กับฝั่งที่เป็น Market นะครับ Product ก็คือสินค้าเนาะ Market ก็คือผู้คนนะครับที่จะซื้อสินค้าเรานะครับ อันนี้คือเราจะได้ทั้งหมดเลยในการทำ Lean Canvas ได้ทั้ง Product แล้วก็ Market Fit ได้ทั้งตัวที่เป็น Context Content แล้วก็ตัวที่เป็น Unfair Advantage นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของรายละเอียดนะครับว่าแต่ละช่องเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละช่องนะครับ โดยใช้ตัวที่เป็นโมเดลนะครับ ตัวอย่างก็คือตัวที่เป็น Airbnb แล้วกันนะครับ เรามาดูที่ช่องแรกเนาะ ช่องแรกนะครับ เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย เห็นนะครับ เราจะเห็นว่าตัวที่เป็น ช่องที่หนึ่งเนี่ย เราจะเห็น segment เนาะ segment ก็คือกลุ่มลูกค้าเรานะครับ มีกลุ่มไหนบ้างที่เราวางแผนไว้นะครับ กลุ่มคนที่มีโอกาสที่เรา ที่ที่จะใช้สินค้าหรือบริการเรานะครับ องค์กรก็ได้นะครับ ที่จะใช้สินค้าเราก็คือเรานึกถึงว่ากลุ่มลูกค้าของเราคือใครนะครับ แล้วก็ใครจะเป็นกลุ่มแรกนะครับ ที่จะได้ลองใช้สินค้ากับเราเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยมีหลายกลุ่มเนาะ แต่ว่าเราให้เน้นไปกลุ่มแรกที่มีโอกาสจะใช้สินค้าของเราก่อนนะครับ ถ้าดูตามตัวอย่างนะครับของ Airbnb เนี่ยเขาจะใส่ช่องช่องที่หนึ่งเอาไว้ก็คือกลุ่มลูกค้าของเขาเนี่ยคือนักเดินทางที่อยากจะค้นหาสินค้าที่พักเนี่ยราคาไม่สูงราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็อยากจะเข้าถึงวัฒนธรรมในท้องที่นั้นนะครับวัฒนธรรมในท้องที่นั้นบางทีเนี่ยเวลาเราไปพักโรงแรมที่เป็นห้าดาว ปัญหาคือเราอาจจะไม่ได้อยู่ใน location ที่อยู่ในวัฒนธรรมนะครับนั้นโรงแรมมันอาจจะเหมือนเหมือนกันไปหมดเลยนะครับ Facility อะไรทุกอย่าง Luxury หมด แต่ว่าไม่ได้รู้สึกแตกต่างว่าตกลงว่าเราอยู่ในประเทศนั้นๆหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เขาอยากได้กลุ่มที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ในการหาที่เป็น local แล้วก็เข้าถึงวัฒนธรรม แล้วก็ไม่แพงด้วยนะนะครับ กลุ่มที่สองก็คือคนที่ต้องการสร้างรายได้จากห้องเช่าห้องพักในประเทศนั้นๆหรือที่นั้นๆนะครับ อันนี้เป็นสองกลุ่มเป้าหมายที่ Airbnb Airbnb เองเนี่ยวางแผนเอาไว้ เพราะว่าเขามองว่าตัวเขาเป็นตัวกลางเนาะหรือเป็นแพลตฟอร์มในการที่จะเชื่อมกลุ่มสองคนสองกลุ่มนี้เข้าหากันนะครับ อันนี้คือช่องที่หนึ่งนะครับ ช่องที่สองเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการเข้าใจปัญหานะครับว่าจริงๆแล้วความต้องการของลูกค้ามีอะไรนะครับ Airbnb เองเนี่ยก็จะใส่ความต้องการของลูกค้าไว้นะครับ เป็นข้อนะครับทั้งหมดอยู่สี่ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือเอ่อ ปัญหาของลูกค้าคือมันเป็นเรื่องยากนะครับที่จะหาที่พักที่ราคาไม่แพงนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะแล้วก็ข้อที่สองนะครับในสมัยนั้นเนาะสมัยนั้นเนี่ยค่อนข้างหายากเพราะว่าไม่ได้มีแพลตฟอร์มที่จะทำเรื่องนี้นะครับแล้วก็ในประกอบกับยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่การใช้งานอินเทอร์เน็ตเริ่มแพร่หลายขึ้นนะครับก็จะเป็นตัวที่สามารถมาประยุกต์ใช้ในเรื่องนี้ได้ข้อที่สองก็คือโรงแรมแบบดั้งเดิมเนี่ยนะครับไม่ได้มีเขาเรียกว่าบางทีอ่ะมันไม่ได้มีความถูกต้องในการปักหมุดการอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ มีปัญหาในการที่จะหาที่พัก เอ่อที่ที่ที่เขาอยากเดินทางไปครับ เมื่อก่อนนี้มันไม่ได้มีตัวที่เป็น Map Google Map ที่เราสามารถซูมในพื้นที่นั้นแล้วเราก็หาตัวที่เป็นเอ่อตัวที่เป็นที่พักได้เลยโอเคไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นขาดในเรื่องของ information ที่ถูกต้องนะครับสถานที่ตั้งเอ่ยการเดินทางเอ่ยทุกๆอย่างเนี่ย information เมื่อก่อนมันน้อยนะครับน้อยมากๆครับ อันที่สามก็คือเขาบอกว่า ผู้คนที่มีคนที่มีที่พักอะครับไม่รู้ว่าจะสร้างรายได้ยังไงบ้างนะครับไม่สามารถที่จะปล่อยเช่าได้นะครับไม่มีแพลตฟอร์มที่จะให้เขาไปลงประกาศได้นะครับก็แน่นอนเมื่อหลายสิบปีที่แล้วก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ เรื่องที่สี่ก็คือวัฒนธรรมท้องถิ่นเนี่ยไม่ได้รับการเผยแพร่เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยมีการมาท่องเที่ยวจริงแต่ว่าไปท่องเที่ยวในอีกรูปแบบหนึ่งไม่ได้เข้าถึงวัฒนธรรมแล้วก็ไม่สามารถที่จะรักษาวัฒนธรรมในท้องถิ่นเอาไว้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้เกิดรายได้นะครับนั้นเนี่ยตอนนั้นนะมีทางเลือกอะไรอยู่บ้างนะครับในข้อนี้เราสามารถใส่ได้ว่าทางเลือกณปัจจุบันณตอนนั้นนะครับก็คือของ Airbnb เนี่ยตอนนั้นมี booking dot com แล้วก็มี hotel dot com นะครับในการที่เป็นเหมือนกับทางเลือกในการที่จะตอบแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับอันนี้คือข้อที่สองนะครับส่วนข้อที่สามนะครับเราจะมาหาตรงช่องตรงกลางเนาะก็คือประโยชน์ของสินค้าหรือบริการเราเนี่ยที่มันโดดเด่นหรือแตกต่างจากคู่แข่งนะครับอันนี้เป็นพวกเอ่อเรียกเรียกว่าประโยชน์ละกันคุณประโยชน์เนาะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็คือ เป็นเรื่องของอีกเรื่องหนึ่งก็คือประโยชน์สำคัญนะครับคุณประโยชน์แล้วก็ประโยชน์สำคัญประโยชน์สำคัญก็คือทำให้ลูกค้าเนี่ยต้องการซื้อสินค้าอันนี้นะครับมันก็จะมีฟังก์ชันเนาะกับมีคุณค่าโอเคไหมครับ เอ่อสองเรื่องนี้ Airbnb ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ unique value ของเขาเนี่ยคือคุณค่าที่เฉพาะเจาะจงของเขาเนี่ยคือนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถสัมผัสประสบการณ์นะครับ ในการอาศัย ที่ที่อาศัยอยู่ในในในพื้นที่นั้นนะในโรงแรมนั้นนะแบบราคาที่แบบสามารถจับต้องได้คือราคาไม่ได้สูงเกินไปนะครับแล้วก็เจ้าของที่พักสามารถหารายได้พิเศษโดยการที่จะปล่อยเช่า ให้ให้กับนักท่องเที่ยวได้นะครับดังนั้นเขาก็เลยคิดว่ามันก็คือการสร้างแอปนะครับที่สร้างระบบเศรษฐกิจแบ่งปันนะครับ กับ host และก็ท้องถิ่นนะครับดังนั้นเนี่ย แอปที่สร้างระบบในเรื่องของเศรษฐกิจแบ่งปันก็คือ พื้นที่นะครับที่เป็นเจ้าของพื้นที่หรือเจ้าของที่เป็นที่พักก็ได้ประโยชน์ท้องถิ่นเองก็ได้ประโยชน์นะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวเองก็ได้ประโยชน์นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของ value ที่เขาคิดขึ้นมานะครับ ต่อมาก็คือมาดูข้อสี่นะครับข้อสี่เนี่ย มันคือการที่ทางเลือกในการแก้ปัญหาหรือตอบสนองความต้องการของลูกค้านะครับ อันนั้นตัวนี้มันก็คือถ้าเกิดยกตัวอย่างของ Airbnb เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะทำระบบเว็บไซต์นะครับที่จะช่วยให้นักเดินทางเนี่ยหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะค้นหาที่พักได้แบบที่ราคาไม่สูงเกินไปราคาย่อมเยานะครับแล้วก็ไอตัวบริการบนเว็บไซต์เนี่ยจะช่วยให้เจ้าของบ้านเนี่ยมีรายได้พิเศษนะครับในการปล่อยเช่าแบบรายวันรายเดือนอะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้เป็นในเรื่องของเอ่อ Airbnb ที่เขียนไว้ใน Solution นะ ต่อมาครับข้อห้าก็คือเรื่องของการช่องทางการติดต่อสื่อสารนะครับกับลูกค้านะครับรวมทั้งการส่งสินค้าด้วยนะครับการพูดคุยการติดต่อสื่อสารเนี่ยมีช่องทางแบบไหนบ้างนะครับในตัวอย่างเนี่ยก็คือเขาก็บอกว่า Airbnb เนี่ยสามารถติดต่อผ่านแอปโดยตรงนะครับเขาก็เขียนแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับสองก็คือมีเรื่องของการบอกปากต่อปากนะครับถ้าเกิดเราไปแล้วเราประทับใจนะครับเราก็จะมากลับมาบอกเพื่อนนะครับแล้วก็มีโฆษณาออนไลน์นะครับเขาก็เริ่มทำ advertising ออนไลน์นะครับแล้วก็ทำในเรื่องของ referral marketing นะครับก็คือหมายความว่าในสมัยนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะบอกต่อเพื่อนแล้วก็ส่งลิงก์ส่งอะไรเข้าไปนะครับเมื่อผ่านแอปพลิเคชันปุ๊บถ้าเกิดลิงก์ตัวนี้เป็นลิงก์ของเพื่อนเราเราก็ได้ส่วนลดเพื่อนก็ได้ส่วนลดนะครับเป็นแต้มสะสมในการใช้งานในครั้งถัดไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องช่องทางเลยที่ที่เขาวางเอาไว้นะฮะ ต่อมาก็คือด้านล่างนะครับข้อเจ็ดช่องที่เจ็ด ช่องที่หกกับช่องที่เจ็ดนะครับจะเป็นในเรื่องของโครงสร้างนะครับในการที่จะต้องมีต้นทุนอะไรบ้างนะครับ นะครับแล้วก็เรื่องของ revenue รายได้นะครับข้อหกเป็นเป็นเรื่องของรูปแบบรายได้ที่จะได้เข้ามานะครับความมั่นคงของรายได้นะครับประมาณการในเรื่องของพวกเอ่อเรียกว่ากำไรแล้วกันนะครับก็คือเอาเอารายได้ที่ได้มาแล้วก็ลบต้นทุนนะครับส่วนช่องที่เจ็ดเนี่ยมันจะต้นทุนทั้งหลายแหล่นะครับต้นทุนในการที่จะหาลูกค้าต้นทุนการผลิตนะครับต้นทุนในการโปรโมทอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ในช่องนี้เนี่ย Airbnb บอกว่าในช่องที่เป็น revenue อะครับเขาจะได้จากค่าธรรมเนียมนะครับของของผู้เช่าหรือนักท่องเที่ยวนะครับอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของรายได้ที่เขาวางแผนเอาไว้นะครับส่วนในเรื่องของ cost หรือตัวที่เป็นต้นทุนที่เขาจะต้องมีก็คือพวกการพัฒนาแอปพลิเคชันหรือ hosting ในการต้องเช่า host นะครับพื้นที่ในการเก็บข้อมูลอะไรประมาณนี้นะครับในเรื่องของออนไลน์เงินเดือนพนักงานนะครับเงินเดือนที่จะต้องจ่ายให้กับโปรแกรมเมอร์นะครับกับคนที่เป็นช่างภาพอะไรพวกนี้นะครับหรือทีมงานนะครับแอดมินต่างๆนะครับแล้วก็พวกค่าการตลาดทั้งหลายแหล่ที่ต้องจ่ายนะครับแล้วก็พวกการประกันภัยนะครับการเดินทางอะไรพวกนี้มันสมัยนั้นก็จะต้องมีบางเรื่องนะครับแล้วก็เรื่องของค่าถ่ายภาพนะครับที่เขาจ้างมืออาชีพไปถ่ายให้กับลูกค้าที่เป็นเจ้าของที่พักนะครับอันนี้เป็นในเรื่องของคอร์สที่จะเกิดขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเราได้ตัวที่เป็นตารางครบตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่า Product นะครับกับ Market เนี่ย มันแบ่งช่องทางด้วยกันชัดเจนนะครับ เราจะเห็นว่า part ที่เป็น Product เนาะเดี๋ยวผมกลับขึ้นตรงนี้นิดนึง part ที่เป็น Product เราจะเห็นว่าเราจะได้ตัวที่เป็นสินค้าหรือบริการของเรานะครับ ในทุกๆมุมมาแล้วนะครับ แล้วส่วนฝั่ง Market เราจะเข้าใจลูกค้านะครับว่าลูกค้าเราคือใครเนาะแล้วก็มีเรื่องของการที่จะติดต่อสื่อสารกับเขายังไงบ้างนะครับ เมื่อได้ตรงนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ตัว Airbnb ได้มานะครับ ก็จะเป็นช่องแบบนี้นะครับ ก็คือหลังจากนั้นเนี่ยสังเกตว่าเราจะได้ข้อมูลที่ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ตามตัวอย่างนี้นะครับ ถ้าในคลาสนะครับ หรือในตัวอย่างที่ผมเคยนำมาใช้ในการทำนะครับ เรื่องของการที่จะเอา Lean Canvas เนี่ยมันก็จะมีข้อมูลที่เราจะได้ ค่อนข้างที่จะชัดขึ้นนะครับ ชัดขึ้นแบบนี้เราจะเห็นว่า ในทุกๆคำตอบในทุกๆปัญหานะครับ ในทุกปัญหาที่เรามีเนี่ยเราสามารถที่จะมาหาใน Lean Canvas นี้ได้ครับ อันนี้คือวิธีการใช้ Lean Canvas นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวเนี้ย Lean Canvas มันคือพิมพ์เขียวที่ใช้ทำ Communication นะครับ คือ Context Content แล้วก็ Unfair Advantage ตรงไหนบ้างนะครับ เราลองมาดูสมการเนาะ จริงๆ สมการของการที่เราจะหาเรื่องนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะทำในเรื่องของ Communication ได้ดีเนาะนั้นเราต้องรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร ซึ่งเราจะเอาจากข้อ หนึ่ง หรือช่องที่ หนึ่ง มานะครับ ก็คือนักท่องเที่ยวนะครับ ถ้าเกิดเป็น Airbnb ตัวอย่างก็คือนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ เดินอยากได้ พื้นที่ที่เหมือนกับเข้าถึงวัฒนธรรมแล้วก็ราคาไม่แพงเนาะประมาณนี้ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้เช่าผู้ปล่อยเช่านะครับ เจ้าของโรงแรมเจ้าของที่พักนะครับ อันนี้เป็น สอง กลุ่มถูกไหมครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็เอาข้อ สอง มารวมก็คือปัญหานะครับ ถ้าเป็นกลุ่มแรกเมื่อกี้นี้เนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยปัญหาของเขาคือหาที่พักยากถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราก็เอาข้อ สาม มารวมก็คือวิธีแก้ปัญหา ครับนั้นสื่อสารจะบอกว่ากลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ หาที่พักยากและอยากเข้าถึงตัววัฒนธรรมนะครับ ข้อ สาม ก็จะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยก็มาเจอแอปพลิเคชันเราไหมครับแอปพลิเคชันแก้ปัญหาในเรื่องของการค้นหาที่พักที่ถูกราคาถูก และได้อยู่ใน location ที่สามารถเข้าถึงวัฒนธรรมได้นะครับ แล้วก็เอารวมที่ข้อ เก้า ข้อ เก้า คือเราเขียน unfair advantage ไปแล้วนะครับ ก็คือหมายความว่า ระบบการปล่อยเช่านะครับในห้องนั้นๆเนี่ย มันจะมีในเรื่องของการที่ เราจะ สามารถที่จะ มีจุดได้เปรียบก็คือปล่อยเช่าสำหรับเจ้าของบ้านนะครับ ที่สามารถที่จะปล่อยเช่าเองได้นั้นราคามันก็จะไม่สูงถูกไหมครับ แล้วก็เป็นระบบให้คะแนนนะครับแอปของเขาก็จะมีระบบให้คะแนนในการที่จะ สามารถที่จะให้คะแนนได้ทั้งผู้พัก แล้วก็ เจ้าของนะครับให้คะแนนซึ่งกันและกันนะครับมันทำให้คนทั้งสองกลุ่มเนี่ยดูแลซึ่งกันและกันเพราะว่าอยากได้คะแนนในแอปพลิเคชันที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็อันเนี้ยคนท้องถิ่นก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าพานักท่องเที่ยวหรือมีส่วนร่วมกับนักท่องเที่ยวได้นะครับเพื่อให้เกิดความประทับใจนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือสมการของการที่จะ communication นะครับใช้ในการ communication ก็คือเอาข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อเก้านะครับมาทำ content ในการโปรโมทออกไปซึ่งมันจะเกิดตัวที่เป็น communication ที่ค่อนข้าง success ก็คือเรียกว่าเวลาโฆษณาประชาสัมพันธ์ไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับเราดูเหนือกว่าคู่แข่งนะครับประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลสำหรับการใช้ตัวที่เป็นตารางของ ตัว Lean Canvas นะครับเมื่อกี้เนี่ยมันอาจจะมีอยู่หลายหลายช่วงที่ผมข้ามไปเนาะก็คือข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อห้าข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดข้อเก้าเนี่ยก็จะสามารถดูตามตารางได้นะครับก็เป็นประมาณนี้เนาะก็คือ สามารถที่จะไปเติมไปเพิ่มได้นะครับไม่ว่าจะเป็น unfair ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวการติดต่อสื่อสารนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมกลับไปรีวิวให้อีกรอบหนึ่งนะครับก็คือข้อหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มเป้าหมายนะครับข้อสองก็คือปัญหาเนาะ ข้อสามก็คือประโยชน์นะครับ แล้วก็ข้อสี่ก็คือทางเลือกในการแก้ปัญหาพวกฟังก์ชัน solution นะครับ ข้อห้าจะเป็นในเรื่องของช่องทางที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารนะครับ เราใช้ช่องทางไหนในการคุยกับ ลูกค้านะครับในการโปรโมทประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ข้อหกกับข้อเจ็ดนะครับจะเป็นในเรื่องของรายได้นะครับแล้วก็ต้นทุนนะครับ แล้วก็ข้อแปดนะครับเป็นเรื่องของตัวชี้วัดนะครับว่าตัวชี้วัดเราใช้ตัวชี้วัดอะไรนะครับแล้วก็ข้อเก้าจะเป็นจุดเด่นหรือจุดได้เปรียบนะครับแล้วก็ข้อสิบ อ่ามีมีเก้าข้อนะครับข้อก็คือลักษณะของการใช้ Lean Canvas ก็คือจะประมาณนี้นะครับก็ลองดูเป็นตัวอย่างนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูตัว คลิปเก่าๆในเรื่องของ unfair นะครับไอเรื่องของตัวที่เป็น เรื่องของการพูดถึงตัวที่เป็น funnel marketing นะครับก็ลองไปดูย้อนไปดูได้เพื่อจะได้เข้าใจเดี๋ยวคลิปถัดๆไปเนี่ยเราจะพูดถึงในเรื่องของการใช้ตัวที่เป็น channel ในการทำอีกหลายเรื่องนะครับโอเคครับประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ